พาพี่ๆมาชมกันกับตัว Toyota Corolla ALTIS นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ยังเป็นรถมือสองที่น่าใช้อยู่ไหมนะคะ มีรุ่นอะไรบ้างเราจะพามาชมกันเลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ค่ะพี่ๆ ที่นี่สต็อกรถ อัลติสมือสองของเรามีให้เยอะมากๆเลยคุณพี่ มาดูกันค่ะ คันแรกนะคะ ตัวนี้เลยเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าถ้าพี่ๆหารถมือสองคันแรกไว้ใช้งาน แล้วใช้คันเดียวจบไม่ต้องมีรถหลายคันคุณพี่จัดคันนี้ได้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ แปดพัน เท่านั้นสำหรับตัว Toyota Corolla ALTIS รุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะมิกกี้มีให้ตั้งแต่ตัวโฉมปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปเลยค่ะพี่ๆ อย่างคันนี้เนี่ยได้เป็นสีขาวรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามานะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบ Multi Reflector เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะคะ แล้วก็มีให้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยด้วยคุณพี่ ล้อแม็กก็ได้ไปนะคะ ยางใหม่สภาพดี สี่ เส้นเลยคุณพี่คะ ตัวนี้เนี่ยภายในได้เป็นเบาะดำนะคะ อยู่ประมาณ สี่แสน กลางๆถึง สี่แสน ปลายๆเท่านั้น ถ้ารุ่น หนึ่งจุดหก จี มิกกี้มีสต็อกให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ หรือจะอัพขึ้นมาอีกนิดนึงนะคุณพี่คะ จัดมาคันสีขาวข้างๆตรงนี้นะคะ จะสังเกตได้เลยว่าล้อแม็กมันหล่อขึ้นนะคะพี่ๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมากันในรุ่น หนึ่งจุดแปด สปอร์ตค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เลย ตัวนี้นะคะได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แต่ยังได้เป็นเบนซินล้วนนะพี่ๆจ๋า และเบาะหลังเขานะคะสามารถพับได้ด้วย ใครที่ชอบรถแรงนะคะกำลังดีขับไกลขับต่างจังหวัดสบายๆเนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ แพลตฟอร์มช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ของเขานะคะพี่ๆก็ทำให้เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นและเขาโค้งได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะคุณพี่ ผ่อนอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อย เท่านั้น ใครที่หาอยู่นะคะ นี่เลยมิกกี้มีให้ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำด้านข้างค่ะ มากันในรุ่น หนึ่งจุดแปด สปอร์ต เช่นเดียวกันนะ ก็มา สอง สีคุมโทนเลย และรถทุกคันของเรานอกจากจะเช็คว่าเป็นประวัติศูนย์หรือเปล่านะคะ รถหน่วยงานเช็คระยะตรงหรือเปล่า เรามีเจ้าหน้าที่ตรวจรถมาตรวจรถให้นะคะ มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการกันเลยคุณพี่ รายละเอียดตัวรถไม่ได้แค่สวยแค่หน้าตาค่ะ ภายในโครงสร้างเราเช็คให้หมดเลย เพราะฉะนั้นพี่ๆมาซื้อรถกับมิกกี้ที่เพชรยนต์นะคะ คุณพี่ได้ความสบายใจนะคะ อุ่นใจได้เลยว่ารถคันที่คุณพี่เอาไปใช้งานเนี่ยใช้ไปได้อีกยาวๆเลย มา มาดูกันต่อค่ะ ตัวนี้ อัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะ คุณพี่ก็ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ กันเลย ตัวเบาะภายในเนี่ยก็มีทั้งเฉดสีเบาะแพนด้าทูโทนนะคะ หรือว่าเป็นเบาะดำล้วนให้ หนึ่งจุดหก จี เนี่ยเขาได้เป็นปุ่ม Push Start ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคุณพี่ อยากดูสภาพภายในคันไหนนะคะ สามารถทักมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลย เดี๋ยวมิกกี้ส่งรายละเอียดข้อมูลและเอกสารตัวรถให้ชมนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน เหมือนกันสำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็มากันค่ะ ไปกันต่อเลยคุณพี่ สำหรับคันนี้นะคะ สีของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่นขายดีมากๆเลยสำหรับ อัลติส นะคะ และตรวจเช็คมามาแล้วกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการได้ ห้า ดาวเลยคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นรุ่น หนึ่ง จุดแปด Hybrid Entry นะคะป้ายทะเบียนสวยด้วย คุณพี่ได้ป้ายนี้ไปกับรถเลยนะคะ Altis เนี่ยค่อนข้างจะมาทำแบบหลายรุ่นมากๆเลยเนาะตัวนี้เครื่อง พันแปดร้อย นะคะ Hybrid นะของเขาเนี่ยประหยัดได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลย ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งถ้าคุณพี่อยากได้เก๋งที่มันอึดถึกทน และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมจากสันดาปล้วนคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะคุณพี่ ราคาไม่แรงคันนี้นะคะ ขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือจะซื้อสดเนี่ย พี่ๆก็ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะแล้ว เพราะตัวนี้เปิดตัวอยู่นะคะ เป็นที่หนึ่งล้านเลยนะ อันนี้ก็คืออยู่แค่หายไปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่เก้าเก้า คุณพี่ จัดได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ มาหามิกกี้นะคะ มีเคสดันไฟแนนซ์ให้ได้เนาะ มีหลายแบงค์รองรับพี่ๆทุกกลุ่มอาชีพเลยนะคะ กับเรทดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะ ไปจนถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ เนี่ยสต็อกรถเยอะมากๆเลยคุณพี่ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะคะ หารุ่นไหนสต็อกแบบไหนอยู่ ทุกคันการันตีรับประกันมั่นใจได้ว่าเป็นรถสวยรถคัดเกรด เอ มาให้มีใบเซอร์นะคะ รับประกันทุกคัน ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้ นึกถึงรถมือสองคุณภาพนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ